จิ ปิ เส ขิ พระคาถาหัวใจปฏิสังขาโย พระคาถาหัวใจปฏิสังขาโยนี้ มีคุณค่าวิเศษมาก ท่านให้เสกข้าวกินเป็นประจำ สารพัดอยู่คงดีนักแล หรือจะเสกของอย่างอื่นกินก็ได้ เช่น เสกบอระเพ็ดหรือขมิ้นกิน ใช้ทางอยู่คงวิเศษนัก ทางเมตตามหานิยมก็ใช้ได้ พระคาถานี้ใช้ได้สารพัดทุกประการแล